เคยไหมคะบางทีที่เรารู้สึกว่าลงสกินแคร์บำรุงผิวหน้ายังไงเนี่ยก็ไม่เห็นผลสักทีนะคะ ผิวหน้าก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากพื้นฐานการทำความสะอาดผิวหน้าที่ดีนั่นเองนะคะ การล้างหน้าเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดไม่แพ้กับการบำรุงเลย อย่างไลฟ์สไตล์ของเอวานะคะ ก็จะเป็นคนที่แต่งหน้าค่อนข้างบ่อยนะคะ ผิวแพ้ง่ายบอบบางนะคะ บางช่วงเนี่ยก็จะมีในเรื่องของปัญหาสิวอุดตันขึ้นบ้างนะคะ ประปราย การที่เอวาจะเลือก product สักตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น cleanser เนี่ยมาใช้กับผิวหน้าของเอวานะคะ เอวาก็จะเลือกตัวที่สามารถตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ปัญหาผิวของเอวาได้ เอวาก็จะเลือก product ที่มีความอ่อนโยน สามารถใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่ายนะคะทำความสะอาดได้หมดจดสะอาดล้ำลึก วันนี้นะคะเอวาก็มี product ตัวใหม่ของทาง Cetaphil มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ใครนะคะที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย ผิวไม่แข็งแรงนะคะ เป็นสิวหรือว่าใครที่จะต้องไปเจอกับมลภาวะบ่อยๆนะคะ จะต้องถูกใจกับ product ตัวใหม่ของทาง Cetaphil ตัวนี้แน่นอนค่ะ เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะสำหรับแบรนด์ Cetaphil เนี่ยว่าเป็นแบรนด์สกินแคร์เวชสำอางอันดับหนึ่งนะคะ ที่แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ อย่างเอวาเนี่ยเป็นคนที่เคยผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมาก่อนนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแบบพวกสิวนะคะ สิวฮอร์โมนแล้วก็แพ้สกินแคร์ด้วยนะคะ ก็ได้แบรนด์ Cetaphil นี่แหละค่ะในการช่วยกอบกู้ผิวหน้าให้กลับมาดูดีได้อีกครั้งนะคะ ซึ่ง product ตัวใหม่ของทาง Cetaphil ที่วันนี้เราจะหยิบมาพูดคุยกันนะคะ นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Cetaphil Daily Exfoliating Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสครับเนื้อละเอียดอ่อนโยนนะคะทำมาจากเส้นใยจากใยไผ่นะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากมะพร้าวอีกด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยใครที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวบอบบางเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยหายห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้หรือว่าระคายเคืองเลยนะคะ คุณน้องคนนี้นะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยขจัดคราบความมันส่วนเกินของผิวหน้าของเราได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบเครื่องสำอางหรือว่าคราบฝุ่นควันมลภาวะอันเนี้ยก็สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกจริง ๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเจลแล้วก็มีเม็ดสครับที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยผลัด dead cell ของเราออกไปนะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยจะสะอาดล้ำลึกถึงแบบรูขุมขนเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยที่เอวาชอบอีกอย่างหนึ่งเลย ก็รู้สึกว่าหลังล้างเนี่ยผิวหน้าของเอวาเนี่ยมันไม่ได้แห้งตึง แล้วก็ชอบกลิ่นของเขาด้วยนะ ของเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ตัวเนี้ยกลิ่นอารมณ์เหมือนแบบแป้งเด็กอะไรอย่างนี้เลยนะคะ และด้วยความที่เขาก็บอกอยู่นะคะว่าเป็น Daily นะ ตัวเนี้ยก็คือสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอวาจะมาทำการสาธิตวิธีการใช้เจ้าตัว Cetaphil Daily Exfoliating Cleanser ให้ทุกคนดูนะคะ วิธีการใช้นะคะ เอวาก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ ใช้เป็นเจ้าตัว Cleansing นะคะ ใส่สำลีแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกก่อนเนาะ แล้วก็ใช้พวก Eye Remover ก่อนที่เราจะไปทำการสครับหน้านะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะชโลมให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย บีบ cleanser ออกมานะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วเราก็ทำการสครับสครับสครับให้ทั่วบริเวณผิวหน้าให้รู้สึกว่าสะอาดหมดจดก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ สามารถใช้ตัวเดียวแล้วจบเลย เพราะว่าเขาเป็นทั้งสครับแล้วก็ cleanser ในตัวนะคะ ใช้ได้ทุกวันนะคะ ทั้งเช้าและเย็น
มาทำการสรุปนะคะ ความรู้สึกหลังใช้เจ้าตัว Cetaphil Daily Exfoliating Cleanser ตัวนี้มาให้ฟังกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังใช้เนาะเออก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ คือเอวารักแบรนด์ Cetaphil อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแบบมันมีช่วงวัยรุ่นอะที่แบบสิวขึ้นหนักจริงๆอะก็ใช้แบรนด์ Cetaphil นี่แหละค่ะในการช่วยรักษานะคะทำให้ผิวหน้ากลับมาดีได้ขนาดนี้นี่เอวามาลองใช้ product ตัวใหม่นะคะ คือตัวเนี้ย Exfoliating Cleanser ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยิ่งชอบขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลังใช้เอวารู้สึกว่าเขาทำความสะอาดได้สะอาดล้ำลึกจริงๆนะคะ พวกคราบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หลงเหลืออยู่บนผิวหน้าเลย ไม่แห้งตึงมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ช่วงหลังๆมาที่ใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยขนาดตอนช่วงเนี้ยเป็นประจำเดือนอะสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยก็แทบไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนคือดีมากๆเลยสำหรับใครที่มองหานะคะสครับที่มีความอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ตอบโจทย์คนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยเอวาแนะนำเป็น Cetaphil Daily Exfoliating Cleanser ตัวนี้เลยนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนไปลองมากๆเลยค่ะ
ล้างหน้าสะอาดแล้วก็อย่าลืมทามอยเจอไรเซอร์บำรุงผิว และปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยการทาครีมกันแดดด้วยนะคะ เท่านี้ก็ครบตามสมการผิวสุขภาพดีของ Cetaphil แล้ว ทำตามนี้ทุกวัน รับรองผิวดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับ Cetaphil ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำ ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ และสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าเขามีโปรจัดอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันค่ะ